อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infest Thailand นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเด็กแรปนะครับ สวัสดีครับ
ฮะฮะฮะเปล่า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 เฮ้ยอะไร
<laughs> อะไร
อ๋ออ๋อหวัดดีหวัดดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจ
อ๋อหวัดดีหวัดดี
แหม ไปทำอะไรมา ไม่ถูกกฎหมายหรือเปล่า ขอต้นนะครับ ขอต้นนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ผมผม ผมมีแต่กระจูฮะ ดูไหม
<laughs> แล้วถามจริงๆ วันนี้เราจะทำอะไรกันเนี่ยทำไมถึงแต่งตัว เต็มขนาดนี้นะเด็กแรป คือจริงๆเนี่ยตัวมึงเนี่ยมันไม่ควรใส่เลยนะไอ้หมวกหูแมวกันไป
ขอบคุณ
<laughs> กูบอกเลย
น่ารักออกน่ารักออก
โอ้โห
ออกจะน่ารัก
อ่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาวิ่งแข่งกันนะครับ โดยผมจะใช้ตัวละครโคอี้นะครับ แล้วก็เด็กแรปใช้ตัวละครตัวนี้นะครับ คุณดำ แต่ว่านะฮะ ถ้าวิ่งเปล่าๆเนี่ย มันก็ดูจะโกงไปหน่อยครับ เพราะว่าโคอี้มันวิ่งเร็วนะครับ กติกาก็มีดังนี้ครับคุณผู้ชม โคอี้เนี่ยจะวิ่งโดยที่ไม่มีน้ำสปอนเซอร์เพื่อเพิ่ม stamina นะครับ ส่วนตัวของเด็กแรปเนี่ยจะมีสปอนเซอร์เพิ่ม stamina นะครับคุณผู้ชมก็คือไอขวดเหลืองๆนี้ถ้ามันกินแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมถือให้ดู
มันจะทำให้เพิ่ม stamina รี stamina เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากครับ
กินแล้วดีดฮะ
ครับใช่กินแล้วมันจะวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือโคอี้ตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันจะวิ่งแล้วมันจะเหนื่อย แต่ว่าเด็กแรปเนี่ยวิ่งได้เรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่ stamina ไม่มีวันหมดนะครับเขาพกไว้ประมาณ สามสิบ ขวดนะครับ เส้นทางที่เราจะวิ่งไปนะครับ เราจะวิ่งตั้งแต่ตรงนี้นะครับ วิ่งตามทางนะครับ วิ่งตามเส้นเหลืองๆ ไปจนกว่าจะถึงสามแยกนอลาดนะครับ ถ้าถึงสามแยกนอลาดก็ถือว่าเป็นอันชนะไปนะครับ จบเกมนะครับ คุณผู้ชมลองเดากันเล่นๆดูครับว่าโคอี้นะครับกับเด็กแรปที่ stamina ไม่หมดเนี่ย ตัวไหนนะครับ มันจะไปถึงนอลาดก่อนกันนะฮะ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันห้าสิบห้าสิบว่ะ ถ้าเราไม่ลองวิ่งเนี่ยมันคงไม่รู้นะ เพราะว่าโคอี้ตอนเดินปกติเนี่ย ความเร็วมันก็ปกติครับคุณผู้ชม เนี่ยเด็กแรปลองเดินดิ แล้วลองเดิน เนี่ยคือถ้าเดินเนี่ย เนี่ยสมมติโคอี้มันเหนื่อยใช่ไหมมันก็ต้องเดินอย่างงี้ มันก็เท่ากันครับคุณผู้ชม
กูวิ่งไปแล้ว
<laughs> อยากวิ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชมมันก็อย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมลองเดาในใจกันเล่นๆนะครับ ว่าโคอี้กับเด็กแรปนะฮะใครจะถึงก่อนกัน โอเค เด็กแรปถามหน่อย
ครับ
ตัวละครคุณมันชื่อตัวอะไรวะ
ตัวละครเหรอ
เออ ตัวคุณอะ
X ซอฟ
ไม่ใช่ ไอตัวไอดำเนี่ย มันชื่ออะไร
เฟฟเฟฟ
ไม่ใช่ หมายถึงชื่อตัวละครนี่ ชื่อตัวมันอะ
ไอ้ดำแหละ
ไอ้ดำ <laughs> มึงไม่เคยอ่านเลยใช่ไหมว่าตัวมันชื่อตัวอะไร
ไม่เคย
ตัวอื่นก็มีมาวินเมซี่โคอี้อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยจากจุดสตาร์ทนะครับตรงนี้นะฮะ ก็เราจะโยนระเบิดไป แล้วถ้าระเบิดแตกก็เป็นอันวิ่งนะครับ โอเคนะ
ขอถามหน่อยและไอ้ล้นไซตามะมันชื่ออะไร
ไอ้ล้นไซตามะ มันก็ชื่อไอโรนไง
ชื่อรถ ไอ้เจ็ดเค
โอ๊ย ตัดกำลังไปแล้ว อ่ะคุณผู้ชมพร้อมละ พร้อมนะเด็กแรปนะ อ่ะเดี๋ยวผม drop drop สปอนเซอร์ให้เด็กแรปขวดหนึ่งอ่ะ
พร้อมครับ
เพิ่มเพิ่มเอาไปเพิ่ม เฮ้ย ยังยัง stamina ยังไม่ลดเลย กูถามจริงมึงกินสปอนเซอร์หรือมึงดูดมาวะ กูว่าแล้วเมื่อกี้มึงกลัวอะไรหลอนๆเนี่ย กูว่าแน่เลย อ่ะไปแล้วครับ ยัง
ระเบิดระเบิดแล้ว
ยัง เดี๋ยวก่อน เอาตู้ เอาให้ตู้สิ แล้วค่อยวิ่ง ไอเด็กแรปนี่มัน ทำตามกติกาหน่อยเด็กแรป อืม ไป
โอ้ ไอ้เจ็ดโอ้
เราต้องวิ่งลู่ในคุณผู้ชม วิ่งลู่ใน โอ้โห นี่ทิ้งห่างมามากเลย
พวกกูดีดแล้วนะ
โอ้ห่างมากคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะนุ่นอะ ไกลอะ ผมว่าน่าจะห่างไกลเลยอะ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เรา พักเหนื่อย โอ้โห เด็กแล้วไม่เอาดิ วิ่งตามทางดิ
อ๋อโทษโทษตบยุงตบยุงอยู่
วิ่ง วิ่งตามทางอย่าอย่าอย่าโกง โอ้แต่ว่าเรา นำมาค่อนข้างไกลครับคุณผู้ชม ตอนนี้
แต่ไม่น่า
stamina ไม่หมดง่ายๆหรอกเด็กแรป <laughs> เฮ้ยมันตามมาแล้วว่ะ เราเล่นๆไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมฮะ เราจะเลี้ยง stamina จะไม่ยอมให้ stamina หมดง่ายๆนะครับ เราจะเดินเดินบ้าง มาที่บ้านก็หอนนะครับ เฮ้ยเด็กแรปใจเย็นดิ ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมว่าผมน่าจะชนะนะ โอ้กาก
แหม
เดี๋ยวแวะดู map กัน โอ้อีกตั้งไกล กาก เราวิ่งลู่ในครับคุณผู้ชม โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะแวะแวะแป๊บแวะแป๊บ
อ่ะคุณหยุดหยุดด้วยอ่ะ
อ่ากูกดซื้อกล้องส่องทางไกลก่อน <laughs> ไปวิ่งต่อ
เออ
ซื้อกล้องส่องทางไกลกัน โอ้ยเด็กแรป เป็นไง อยู่นู่นเป็นไงบ้าง
นู่นคุณส่องเทือกเขานู่น เพราะว่ามี
เฮ้ยอะไรวะ
ทำอะไรวะ
เด็กแรปมันใกล้เข้ามาแล้ว
อะไรวะ
มันใกล้เข้ามาแล้ว
อยู่ช่วงสงคราม
เด็กแรปอย่าตัดกำลังแบบนี้สิ โหนี่วิ่งไปด้วยต่อยไปด้วยยังไม่เหนื่อยเลยเนี่ยกระโดดด้วยเนี่ยเนี่ยโอ้โหต่อต่อให้เยอะเลยเนี่ย เอาเด็กแรป เด็กแรป โอ้ยเหี้ยรหัสแดงไอ้สัตว์
อะไร อะไร
เอามาทำไม ไอ้บ้า
คุณให้มา ไม่รู้
มาแข่งวิ่งไม่ได้มาแข่งฆ่าคน
ผมไม่ได้อะไรมาติดตัวมาแบบปางใส่ผีแยกปางมาสกิลใหม่
เอาเหรอ
เออไปนอนหลับ
โอ้ยเด็กแรป ผมว่า อย่างนี้ ชิวๆอ่ะจริงๆ ตอนนี้ stamina เรายังไม่หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จริงๆก็วิ่งไปให้หมดสิวะ
แต่ตัวเนี้ย stamina มันก็เท่าๆกันนะครับหนึ่งร้อยเท่ากันมันจะมีตัวที่ใส่กระโปรงลายธงชาติอเมริกาครับมันจะมี stamina ร้อยห้าสิบ อ้าวน้ำปลาน้ำปลาตามะนาว อ้าวเฮียเหนื่อย อ้าวเฮียเหนื่อย เหนื่อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มึงเหนื่อยแล้วมึงเดิน เหนื่อยแล้วมึงเดิน
อ่า โอ้ยวิ่งได้ต่อเนี่ย ยาวๆยาวๆ
โอ้จะเป็นแน่แน่
ไม่กดไม่กดดูในคลิปได้ นี่พอเราเดินอีกหน่อยแล้วก็ วิ่งได้ต่อครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย แล้วมันใกล้แล้ววะ
มันใกล้ยังไงวะวิ่งทางเรื่อย
ใช่เหรอ
ดูยังไงวะ
ใช่เหรอ
แม่งรู้งี้พงสนัยมาดีกว่า
เอามาทำเพี้ยอะไรสไน ไอ้บ้า
ยิงบอสยิงบอส ไปยิงบอสไง
อ๋อเอาสไนยิงบอสเหรอสมัยนี้
เออ
โอ้โห ห่างไกลเหลือเกิน
มีต่อให้ไหมมีต่อให้หน่อยไหม
อ่ะอ่ะต่อให้วิ่งแซงไปเลยอ่ะ ผมว่าแค่นี้ผมว่าน่าจะรู้ผลแล้วล่ะอ่ะต่อต่อให้วิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลยเออนำไปเลยไปเลยไปนู่นเลย เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยต่อต่อให้
เปิดสัญญาณการวิ่งไง
ต่อให้ต่อให้ เอายังเอายังอ่ะ
ยัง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 
ยังเหรอ
ยังยัง
ยังใช่ไหม
ยังยัง ยังยังยัง
โอ้ โน โอ้ โน
เอาเอา
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เครื่อง เว็บร้อยอ่ะโอ้โหมันจะไปสู้อะไรกับ ไอ้ดูคติวะฮะ
นี่เลยสัตว์
ไม่ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
อย่างนี้เลยก็ดีด้วย
โอ้โหทิ้งห่างเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ผมว่ารู้ผลแล้วล่ะอย่างเงี้ยยังไงโคอี้ก็ถึงก่อนครับ เราคงไม่ต้องวิ่งถึงนู่นก็ได้
เอ้ากูมาทำไม
กูสาห์เตรียมของมาโกงไอ้เหี้ย โอ้เด็กแล้ว
โอ้มีดูมีตั้งขวางทางอีกโอ้
เด็กแล้ว
ครับ
รู้ผลแล้วฮะคุณผู้ชมครับโคอี้ถึงก่อนชัวร์ๆครับถึงแม้ว่า stamina จะหมดแต่มันก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับมันพักแป๊บเดียวมันก็ speed ต่อได้ครับคุณผู้ชม แต่ด้วยความที่ว่าตัวนู้นถึงแม้ stamina จะไม่หมดนะครับกดสปอนเซอร์เรื่อยๆแต่ความเร็วเคลื่อนที่มัน มันห่างกับโคอี้เยอะครับคุณผู้ชมฮะ ยังไงโคอี้ก็ไวกว่าเห็นๆนะครับเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะเอาเป็นว่า
ไปไปวิ่งไปไปอย่าพูดมาก
เอาเป็นว่าเรา เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยจะตายโอ้ยมืดเลยมืด มืดมืด ไอเด็กแรปไอเด็กแรปไอฆาตกร ไอฆาตกร ตอนนี้ขนาดว่าภาพมืดเนี่ยเลือดออกแล้วยังวิ่งไวอยู่อ่ะคิดดูดิ โอ้ยข้างหน้านั้นนอหลาดหรือเปล่านะ
หรือมันตอนแล้ว
ข้างหน้านั้นใช่นอหลาดไหมเนี่ย
มันจะไม่ใช่
ยังไม่ถึงเหรอ เฮ้ยถึงแล้วข้างหน้านี้ก็นอนหลาดแล้วเนี่ย เดี๋ยว ซื้อ ดี เอ็กซ์ กัน หายใจหาคอขึ้นคล่องขึ้นเยอะเลยครับ
ซื้อเด็กบ้างซื้อซื้อเด็กบ้างซื้อเด็กบ้าง
ซื้อทำไม
ขอซื้อเด็กบ้าง นะ ขอซื้อเด็กบ้าง รอหน่อยรอหน่อยซื้อเด็ก
ไหนไหนไหน ดี เอ็กซ์ ขอดู ดี เอ็กซ์ หน่อย โอ้ยนั่นมันไม่ใช่แล้ว
ไอ้โยนหนีเร็วกูอีก
โดนตัวเอง ไอ้สัสฮะโอ้ย
เออมาดิมียาครับผมไม่มีมันสู้ว่า
โอ้ย โอ้ยวิ่งไม่ได้แล้ว
วิ่งไม่ได้นี่ขนาดวิ่งไม่ได้
โอ้ยอุ้ยเด็กรับมึงเอาเหรอฮะเอาเอา อ่ะก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาเลยครับ ก็เป็นที่แน่นอนว่าโคอี้มันคงจะถึงก่อนแล้ว
ผมชนะนี่มันถึงสามแยก ผมชนะ
ก็
ให้คนดูเป็นพยานได้
ก็ถึงก็ อ่าผลการแข่งขันก็คือโคอี้เนี่ยถึงก่อนแน่ๆครับชัวร์ฮะคุณผู้ชมยังไงก็ ใครที่ทายถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ
จำไว้กูชนะกูชนะกูถึงก่อนนี่ยังนอนตายคารังไปถึงนู่นแล้ว
กด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆและ live stream ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ได้ทำคลิปดีๆ ใหม่ๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค วันนี้กลับลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ
โอ้ย อ่ะก็ไม่ไปไง
เนี่ยแพ้แล้วผ่านไง แพ้แล้วผ่านเป็นไง
<laughs>